หน่วยเหนือตอนนี้เราอยู่แยกพิกัดสี่ส่งคนมาช่วยด้วย นั่นใช่ฝ่ายเดียวกับเราหรือเปล่า กรุณาแจ้งรหัสด้วย กรุณาแจ้งรหัสด้วย
ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เอาโหเสื้อเกาะทั้งตัว
แม่ลักษณะมันจะมีเสมหะแล้วน่ะ
ฮัลโหล
โอ้โหมันมันคุยวอเป็นโทรศัพท์ฮัลโหลด้วย
วอสองเรียกวอสี่
ของเราหน่วยเหนือ
รหัสไหนรหัสไหน
รหัสรหัสครับเจ้านาย
รหัสใช่ไหม
เอ่อโค้ดลับครับโค้ดลับ
โค้ดลับใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เจ็ดสี่หนึ่งสองสี่ศูนย์สามแปดห้าสองสี่
ปีศาจแดงของใครปีศาจแดง
ของเขา
ปีศาจแดงของใคร
แมนยู
แมน
หงแดงหงแดง
หงแดงลิเวอร์พูล
นี่ อ่า
เออ ปืนใหญ่
โอกลาโหม ปืนเล็ก
เออ มันมีเหรอครับท่านปืนเล็กเนี่ย
มัน
ปืนเล็กปืนเล็ก
ทีมฟุตบอลอะไรวะปืนเล็ก
เออ ชลบุรี เอฟ ซี โอ้มันเดินไม่กลัวปืนเลยนะ
โอ้โห
เอ๊ะเราสามคนเนี่ยยศใครใหญ่กว่ากันวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมยังไง
ผม อ่าอันเนี้ยรู้ อ่า
เออ
จะกองไหนวะเนี่ย
ไอเดี๋ยวเดี๋ยว ไอยศผมเนี่ยบอกที่มาที่ไปได้
เออ
อันนี้ได้ได้มายังไงเนี่ย ฮะ
แชมป์โรยตัวทิ้งดิ่ง
อ๋อ เป็นรูปล่มเป็นรูปล่ม
รูปล่ม พลล่ม
คนล่ม
ผลละไม่ได้ผลล่มนี่ผลละโป่ง
ย่อย่อยศย่อยศ
อ๋อ
นี่อะไรเนี่ย
ทหารม้า
อะไรเนี่ยซีดี
แต่ก่อนผมเป็นดีเจครับ
แล้วทำไมถึงออกซะ
รักเครื่องเสียงครับ
ถามมาตรงนี้นะ
ลูกอยากฟังอ่ะ
ผมจะ
ผมหน่วยสอดแนมครับ
หน่วยสอดแนม
หน่วยสอดแนม
แล้วก็ผ่านมาทางนี้เบิร์นรู้ข่าวว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับอะไรมิเตอร์
เออมิโอ้มิเตอร์ ฮิตเตอร์
เตอร์
อืม
มันลักพาตัวน้องสาวฉันไป
ใช่น้องสาวผมไหม
ไม่ใช่
ผมกลับนะ
โอ้ย
เฮ้ย
อะ
ผมผมผมมาทำไมเนี่ยอ้าวถามจริงเออน้องสาวก็ไม่ใช่
ผม ผมเป็นผู้บังคับบัญชาของคุณ
เออ
อย่างนี้ไอ้ฮิตเตอร์เสร็จแล้วเนี่ย มันแอบอยู่ข้างในเนี่ย
โชว์หน่อยดิโชว์หน่อย
เฮ้ยระเบิดด้านเว้ย
เฮ้ย มันด้านอะ เอาลูกเอา
โง่จริงๆ
ล่อล่อล่อมันล่อมันล่อมันนะท่าน
ออกไป
ออกไปล่อมัน
ไป
เฮ้ย
โอ้ยมันเกือบยิงโดนมือฉัน
เขาห้าม ไปเนี่ยจ่อมาทางนี้รู้ป่ะอันตรายมือเอาออกอันนี้ออกจากไกลด้วย
อ๋อ
เอานี้ออกไกลๆเออ
โนน ไกลปืน
อ๋อนี่เหรอ
ออกจากไกลปืนแล้วปืนอย่าจ่อเพื่อน
มันอยู่บนหอคอยใช่ไหม
เมื่อกี้เกือบโดนมือแก
เออ
เกือบโดนหัวฉันกัน
อันไหนน่ากลัวกว่ากัน
โดนหัวเปลี่ยนหัวใหม่ได้
ไอ้บ้าเออหัวคน
ยิงมันยิง
โอ้ร้อนร้อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมแกเก่งจังเลยวะ
เฮ้ย
เอาไม้กันกระสุนได้ด้วยอ่ะ
นี่ มีทางเดียวเว้ย
เอาไงท่าน
มันอยู่บนหอคอยใช่ไหม
อือฮึ
อะไรอ่ะ
จับไว้
ครับท่าน
หุงข้าวมั้ง
เฮ้ยได้ผลเลยเฮ้ยอย่า อย่าจ่องมาอย่างนี้
มายังครับ
เห็นไหมได้ผล
เรียบร้อยแล้วล่วงแล้วเฮ้ยไปเอาชีวิตมา
มาแล้วครับ
ยิงมันไหมอ่ะ
เออเอา
ยิงมันทำไม
ขอโทษ ไอ้บ้า
ให้ยิงมันทำไม
ให้มันพูดซะว่าไอ้ฮิตเลอร์อยู่ไหน
ให้มันเจ็บปวด
บอกพี่เข้าไป
คราวนี้เองจะบอกหรือยัง
พูดมา
ว่าฮิตเลอร์ไหน บอกไหมเฮ้ย มันบอกแล้วเว้ย
ฮะฮะ
อ้าว พูดมาว่าฮิตเลอร์อยู่ไหน
พูดมา
อยู่ไหน
เคยมีเมียใบ้ไหมเนี่ย แปลแปลดิ
เขาบอกเขารู้
คุย เขารู้
อ้าวถามว่าไอ้ฮิตเลอร์อยู่ไหน
อยู่ไหน
อ๋อ
อ่ะ
ไออาอู
เออ
ไออาโอ้ย
เออ
ไออา
เออ
มันว่าไงอ่ะ
มันบอกมันกลัวมากมันไม่กล้าบอกกลัวจะไม่มีชีวิตกลับไป
เออ
มันร้องมันร้อง
อ๋อรู้แล้ว
อะไรนะ มันว่าไง
จะตายแล้ว
อ๋อ
ตายแล้ว
อ่ะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว